ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปกันที่สนามนกเขาชวาเสียงนานาชาติหวังดีสนามนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับเป็นสนามแข่งขันนกเขาชวาเสียงระดับมาตรฐานนานาชาติเลยครับผ่านสนามนี้นี่ราคาอัพจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจากหลักแสนเป็นหลักล้านเลยครับ วันนี้ครับทางชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะนำโดยนายอับดุลรอมานสินแอร์ประธานชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะหรือว่าจู้แหมของเราครับร่วมกับสมาคมนกเขาชวาเสียงภาคใต้และก็กองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าจะนะจังหวัดสงขลานะครับจัดการแข่งขันมหกรรมการแข่งขันนกเขาชวาเสียงชิงแชมป์นานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นกเขาสันติสุขนกเขาสันติภาพว่ากันอย่างนั้นนะครับมีนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดและก็ว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีนายอำเภอจะนะในฐานะผู้อำนวยการจัดการแข่งขันนะครับ การแข่งขันนกเขาชวาเสียงรายการนี้เป็นการแข่งขันนกเขาชวาเสียงระดับอาเซียนและก็รายการใหญ่แห่งปีในวงการนกเขาชวาเสียงทั้งของไทยและก็กลุ่มประเทศอาเซียนเลยครับนกเขาที่ชนะเลิศสนามนี้ซึ่งเป็นสนามแข่งนกเขาชวาเสียงมาตรฐานระดับนานาชาติอย่างที่บอกครับราคาอัพจากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านเลยครับเป็นเสียกันมาเยอะแล้วครับการแข่งขันนกเขาชิงแชมป์ระดับนานาชาติรายการนี้นะครับมีบรรดาเซียนนกเขาทั้งในจังหวัดสงขลาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กรุงเทพชลบุรีและก็จากประเทศเพื่อนบ้านทั้งมาเลเซียสิงคโปร์และก็อินโดนีเซียส่งนกเขาเข้าร่วมแข่งขันมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัวเลยครับซึ่งมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งของการจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงจนสนามนี่เกือบแตกเลยครับระดับสสของมาเลเซียก็มาด้วยนะครับแบ่งการแข่งขันเป็นหกประเภทนะครับคือ บี บี หนึ่ง บี บี สอง หรือว่า Baby ซึ่งเป็นลูกนกนะครับประเภท ดี อาร์ หรือว่าดาวรุ่งและก็ประเภทเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่ใช้กรรมการที่ล้วนเชี่ยวชาญในการแข่งขันนกเขาชวาเสียงทั้งจากชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะและกรรมการจากประเทศเพื่อนบ้านที่มาร่วมตัดสินเพื่อความยุติธรรมนะครับส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันนะครับบรรดาเซียนนกมาลงทะเบียนจองเสารอกกันตั้งแต่เช้าเลยครับตัวเด็ดๆทั้งนั้นเริ่มเปิดการแข่งขันด้วยการชักนกเขาขึ้นเสาเอกจากนั้นบรรดาเซียนนกก็เปิดผ้ากรงนกชักรอกขึ้นเสาประจันเสียงกันเลยครับกูกู้จุกครู่เทือนกันทั้งสนามเลยครับตอนเปิดสนามนี่ต้องเงียบกริบครับให้นกร้องเพียงอย่างเดียวเจ้าของก็นั่งลุ้นอยู่ข้างสนามให้นกเขาร้องนกเขาขันไปเลยครับเพราะถ้านกเขาไม่ร้องไม่ขันนี่กลับบ้านเดือดร้อนเลยครับถ้าเมียถามบังบังบังวันนี้นกเขาบังขันไม่ถ้าบอกว่าไม่ขันนี่อันตรายเลยครับต้องลุ้นให้ขันให้ร้องอย่างเดียวครับอย่างน้อยๆนี่ก็ให้ได้พัดลมปากกลับบ้านนี่ก็ยังดีครับ การแข่งขันนกเขาชวาเสียงเนี่ยครับมีเฉพาะถ้วยรางวัลเท่านั้นนะครับไม่มีเงินรางวัลเหมือนกับนกกรงหัวจุกหรือว่านกอื่นๆเพราะว่าถ้าตัวไหนที่ชนะเลิศนี่ค่าตัวพุ่งอย่างที่บอกครับจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านเลยครับงานนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คนนี้เลยครับนายอับดุลรอหมานเสนแอร์ประธานชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะหรือว่าจูแหมครับวันนี้ยิ้มอย่างเดียวเลยครับเดินยิ้มทั้งงานเดินยิ้มหน้าบานเลยครับเดินทักทายกับเซียนนกเพราะว่ามีนกเขาเข้าแข่งขันทะลุหลักพันไม่ง่ายเลยครับที่จะมีนกเขาเข้าแข่งขันมากขนาดนี้เรียกว่าสนามแทบแตกกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปฟังเสียงจูแหมพูดถึงการแข่งขันรายการนี้และการพัฒนานกเขาจะนะกันครับ
และก็ในรายการในวันนี้เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ ระดับอาเซียนคือรายการชิงแชมป์นานาชาติของอำเภอจะนะครับ นกที่เข้าประกวดวันนี้อยู่ในประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวครับ
เราจะ ต่อยอดพัฒนานกเขาจะนะให้เป็นระดับโลกยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนในในเรื่องนี้ ทางชมรมและก็ทางสมาคมได้ปรึกษาหารือกัน ว่าตอนนี้ว่าจะนะมีความพร้อม และก็อยากจะจัดเป็นประเภทที่ว่า อาเซียนเย่าเยือน และก็ทางทางประเทศไทยนี้เราจะขอเป็น center คือศูนย์กลางที่อำเภอจะนะ เพราะว่า ในหลาย ๆ อาชีพที่เราสามารถต่อยอดในกลุ่มอาชีพต่าง ๆ นี้คือสามารถที่ว่า มาจะนะแล้วจะได้ครบหมดครับ
นี่ครับชัดเจนเลยครับจูแบและรายการนี้ที่พิเศษสุดครับคือเปิดให้บรรดาเซียนนกเขาจากต่างประเทศเช่นมาเลเซียได้ลงไปฟังเสียงนกเขาในสนามเลยครับหากชอบเสียงตัวไหนก็ติดต่อซื้อขายขับเจ้าของนกได้โดยตรงเลยครับที่ผ่านมา ราคานกเขาจะนะนี่ทำสถิติสูงสุดตัวละสองล้านห้าแสนบาทนะครับนกเขาที่อื่นขันไม่ขันไม่รู้แต่ถ้านกเขาจะนะนี่ขันดีทุกตัวครับไม่เชื่อไปตามจูแหมดูเลยครับยิ้มสิครับจูแหม
อ่าครับอ่าสำหรับสนามแห่งนี้นะครับ เป็นสนามนกเขาชวาเสียงนานาชาตินะครับ